ร้อยสิบเอ็ด อัยการรุ่นใหม่เบื่ออ่านนิยายสอบสวนสั่งคดี โดยพันตำรวจเอกวิรุฬห์ ศิริสวัสดิ์บุตร เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีข่าวอัยการจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนทุกระดับทั่วไทย ทั้งในส่วนกลางและภูมิภาค ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าเป็นอัยการยังเติร์กรุ่นใหม่ ได้ลงชื่อในหนังสือที่เป็นข้อเสนอเพื่อพัฒนาและปฏิรูป ระเบียบการพิจารณาและสั่งคดีของอัยการมิให้ตกเป็นเหยื่อของตำรวจถูกหลอกใช้เป็นเครื่องมือในการสั่งฟ้องผู้ต้องหาที่เป็นผู้บริสุทธิ์ ทำให้มีผู้คนทั้งคนไทยและชาวต่างชาติตกเป็นแพะคดีอาญากันมากมาย หรือบางคดีก็ต้องจำใจสั่งไม่ฟ้อง ปล่อยให้ผู้กระทำผิดลอยนวลไป เนื่องจากพยานหลักฐานในการสอบสวนไม่เพียงพอที่จะพิสูจน์ความผิดให้ศาลพิพากษาลงโทษได้ มอบหมายให้ตัวแทนกลุ่มหนึ่งนำไปยื่นต่อนายวงศกุลกิติพรหมวงศ์อัยการสูงสุดที่สำนักงานศูนย์ราชการ ถือเป็นปรากฏการณ์ที่ประชาชนไม่สามารถพบเห็นได้ง่ายๆ ถึงการตระหนักรู้ของกลุ่มอัยการผู้มีความคิดก้าวหน้า ไม่ว่าจะมีอายุน้อยหรือมากเพียงใด ซึ่งในความจริงอาจมีจำนวนมากกว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนที่ลงชื่อในหนังสือนั้นเป็นหลักฐานรูปธรรม แสดงถึงการยอมรับระบบการสอบสวนและสั่งคดี ฟ้องหรือไม่ฟ้องของไทยนั้นมีปัญหาที่กระทบต่อกระบวนการยุติธรรมทางอาญาร้ายแรงมาช้านาน กระทั่งปัจจุบันจำเป็นต้องได้รับการปฏิรูปโดยวิธีหนึ่งวิธีใดเท่าที่อัยการสูงสุดจะสามารถทำได้ในขณะนี้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องรอให้รัฐบาลดำเนินการปฏิรูปหรือปฏิลวงอะไรให้เสียเวลาเช่นที่ผ่านมา ซึ่งทำให้ประชาชนโดยเฉพาะคนยากจนหรือไร้อำนาจได้รับความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสอยู่ปัจจุบัน ปัญหาสำคัญเกิดขึ้นเนื่องจากรัฐบาลได้ปล่อยให้การสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานของตำรวจและการพิจารณาสั่งคดีของอัยการกลายเป็นคนละบทบาทและต่างองค์กรกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากกรมอัยการและกรมตำรวจซึ่งต่างอยู่ในสังกัดกระทรวงมหาดไทยได้แยกย้ายออกไปจากฝ่ายปกครองอยู่คนละทิศคนละทาง ต่างคนต่างทำงานกันเช่นปัจจุบัน ก่อให้เกิดปัญหาอัยการไทยและฝ่ายปกครองผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอไม่สามารถเข้าตรวจสถานที่เกิดเหตุกับตำรวจรวมรู้เห็นพยานหลักฐานการกระทำผิดอะไรแม้กระทั่งในคดีมีคนถูกฆ่าตายหรือไม่ว่าจะเป็นคดีอาญาร้ายแรงที่กระทบต่อความสงบสุขของชุมชนและสังคมแค่ไหนต่างไปจากฝ่ายปกครองและอัยการในประเทศที่เจริญทั่วโลกอย่างสิ้นเชิง ยิ่งองค์กรตำรวจไทยที่อยู่ในสภาพล้าหลังเนื่องจากถูกจัดโครงสร้างและมีระบบการปกครองตามชั้นยศแบบทหารแม้กระทั่งผู้ปฏิบัติงานสอบสวนแต่ละคนอาจถูกสั่งให้สอบสวนหรือไม่สอบสวนรวบรวมพยานอะไรก็ได้เจ้านายสั่งให้สรุปสำนวนเสนอไปให้อัยการแค่ไหนอัยการไทยก็เห็นพยานหลักฐานและพิจารณาได้แค่เฉพาะตามที่ปรากฏในสำนวนที่พนักงานสอบสวนเสนอไปเท่านั้น ที่บางคนพูดกันว่าปวิอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม วงเล็บสอง วงเล็บกไก่บัญญัติให้อัยการมีอำนาจสั่งให้สอบสวนเพิ่มเติมได้ในกรณีที่เห็นว่าพยานหลักฐานยังไม่ครบถ้วนจึงไม่ควรบ่นว่ามีปัญหาแต่อย่างใด แต่ในความเป็นจริงการที่อัยการจะสั่งให้ตำรวจสอบสวนเพิ่มเติมอะไรเป็นเรื่องที่ทำได้อย่างจำกัดยิ่งตั้งแต่เรื่องระยะเวลาการควบคุมตัวในกรณีที่ผู้ต้องหาถูกฝากขังไม่ได้รับอนุญาตให้ประกันตัวซึ่งถ้าตำรวจบางคนต้องการให้อัยการสั่งฟ้องแม้ว่าพยานหลักฐานจะไม่ครบถ้วนชัดเจนก็ใช้วิธีสรุปสำนวนส่งให้ในระยะเวลากระชั้นชิดกับการครบระยะเวลาฝากขังเหลืออีกเพียงสามวันหรือแม้กระทั่งวันเดียวก็มีเป็นวิธีที่ตำรวจผู้มีพฤติกรรมทุจริตหลายคนกระทำกันมาช้านานแม้จะมีการกระทำข้อตกลงระหว่างหน่วยงานให้พนักงานสอบสวนส่งสำนวนให้อัยการภายในระยะเวลาเท่านั้นเท่านี้วันก่อนจะครบฝากขังผู้ต้องหาแต่ว่าการปฏิบัติในหลายคดีก็ไม่ได้ทำตามนั้นแต่อย่างใด และเมื่ออัยการได้แจ้งปัญหานี้ไปให้ผู้บังคับบัญชาตำรวจพิจารณาก็ไม่ได้ปรากฏว่ามีการลงโทษวินัยอะไรที่ทำให้คนที่ปฏิบัติเช่นนั้นเกิดความเข็ดหลาบอะไร รวมทั้งในความเป็นจริงไม่ว่าอัยการจะมีเวลาในการพิจารณานานมากเท่าใดคดีส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถสั่งสอบสวนเพิ่มเติมอะไรไม่ว่าจะกี่ครั้งเพื่อให้สามารถพิสูจน์การกระทำผิดของผู้ต้องหาอย่างแน่ชัดได้อย่างแท้จริงเนื่องจากสำนักงานอัยการสูงสุดได้ออกระเบียบกำหนดให้อัยการผู้รับผิดชอบสั่งสอบสวนเพิ่มเติมได้เฉพาะจากพยานหลักฐานที่ปรากฏในสำนวนเท่านั้น หลักฐานวิทยาศาสตร์เช่นกล้องวงจรปิดและอีกมากมายหรือพยานบุคคลใดที่อาจอยู่ในความเป็นจริงแต่ตำรวจไม่ได้บันทึกรวมไว้ในสำนวนไม่ว่าจะมีอีกสักกี่สิบกล้องกี่คนอัยการไทยไม่ว่าจะสอบเข้ามาเป็นได้ด้วยคะแนนสูงมากเท่าใดก็ไม่สามารถรู้ได้เหมือนอัยการในนานาอารยประเทศทั่วโลก ปัจจุบันอัยการหนุ่มสาวที่ตื่นรู้หลายคนจึงเกิดความรู้สึกอึดอัดใจตั้งแต่เริ่มรับราชการกลับปรากฏว่าต้องจำใจสั่งคดีทั้งที่ฟ้องและไม่ฟ้องไปโดยที่หลายคดีไม่มีความมั่นใจเลยว่าจะสามารถแสดงพยานหลักฐานให้ศาลพิพากษาลงโทษจำเลยได้หรือไม่ แต่ถ้าหากตัดสินใจสั่งไม่ฟ้องไปก็รู้สึกหนักใจเพราะอาจถูกผู้บังคับบัญชารวมทั้งประชาชนเพ่งเล็งเอาได้ว่ามีปัญหารับวิ่งเต้นอะไรจากใครหรือไม่จึงได้สั่งไม่ฟ้องรวมทั้งอาจถูกฝ่ายตำรวจทำความเห็นแย้งเสนอให้อัยการสูงสุดวินิจฉัยทำให้เกิดปัญหาต่อตนเองได้และจะทำให้ผู้ต้องหาซึ่งอาจเป็นผู้กระทำความผิดจริงลอยนวลไปผู้เสียหายเกิดความคับแค้นใจแสนสาหัสเพราะแม้ตามปวิอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบเจ็ดจะบัญญัติเอาไว้ว่าหากปรากฏพยานหลักฐานใหม่ที่สามารถพิสูจน์การกระทำผิดให้ศาลลงโทษได้ก็สามารถสอบสวนเพิ่มเติมส่งให้อัยการสั่งคดีใหม่เป็นฟ้องได้เช่นกรณีคดีบอส แต่ในความเป็นจริงคดีที่อัยการมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องไม่ว่าจะมีการแย้งแบบมั่วๆจากผู้บัญชาการตำรวจภาคหรือไม่และอัยการสูงสุดได้วินิจฉัยชี้ขาดสั่งไม่ฟ้องแล้วตำรวจไม่ได้มีระบบงานอะไรรับผิดชอบการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมภายในอายุความเหมือนที่ตำรวจผู้ใหญ่ซึ่งไม่มีความรู้ทางกฎหมายหลายคนชอบอธิบายต่อผู้เสียหายขโมงโฉงเฉงแต่อย่างใด คดีอาญาส่วนใหญ่อัยการไทยจึงมักสั่งฟ้องผู้ต้องหาไปตามที่ฝ่ายตำรวจเสนอไม่ว่าพยานหลักฐานจะชัดเจนหรือไม่ประมาณว่าไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบห้าส่งผลทำให้สถิติคดีอาญาที่ศาลไทยพิพากษายกฟ้องสูงโดยเฉลี่ยทั่วประเทศประมาณร้อยละสี่สิบ แต่ในสามจังหวัดภาคใต้สูงมากถึงร้อยละแปดสิบคดีที่ศาลพิพากษายกฟ้องนั้นแท้จริงไม่ใช่ความยุติธรรมแต่อย่างใดโดยเฉพาะสำหรับผู้เสียหายเนื่องจากรัฐไม่ว่าทั้งอัยการตำรวจหรือหน่วยงานใดไม่เคยมีคำตอบว่าใครเป็นผู้กระทำผิดที่ทำร้ายหรือฆ่าญาติพี่น้องของเขา สำหรับจำเลยที่เป็นผู้บริสุทธิ์ศาลพิพากษายกฟ้องก็ถือว่าต้องติดคุกฟรีในกรณีที่ไม่ได้รับการประกันตัว นอกจากนั้นคำพิพากษายกประโยชน์แห่งความสงสัยนั้นให้จำเลยไปได้กลายเป็นตราบาปและมลทินต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์ทุกคนที่ถูกอัยการสั่งฟ้องคดีเดินไปทางไหนก็มีแต่ผู้คนสงสัยว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อย่างแท้จริงหรือไม่ ทางแก้ไขสำหรับอัยการสูงสุดในการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมชั้นสอบสวนตามอำนาจที่มีอยู่ขณะนี้คือ หนึ่ง พัฒนาระเบียบให้อัยการสามารถดำเนินการสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานในคดีสำคัญหรือคดีที่มีปัญหาได้เองตั้งแต่เกิดเหตุ สอง รับและพัฒนาบุคลากรทางกฎหมายซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นพนักงานอัยการจังหวัดละไม่เกินสิบคนจัดยานพาหนะและเครื่องมือต่างๆอย่างเพียงพอ สาม กำหนดให้มีอัยการเข้าเวรรับสำนวนแทนพนักงานธุรการปัจจุบันทำหน้าที่ตรวจความสมบูรณ์ครบถ้วนของพยานหลักฐานทำให้อัยการได้พบกับผู้ต้องหาซึ่งอาจสามารถชี้แจงแสดงพยานหลักฐานที่ถูกตำรวจเพิกเฉยหรือละเลยไม่ยอมสอบสวนรวมไว้ในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตน สี่ กำหนดมาตรฐานการสั่งฟ้องโดยต้องมั่นใจว่าจะสามารถพิสูจน์การกระทำผิดให้ศาลพิพากษาลงโทษได้เช่นเดียวกับการปฏิบัติของอัยการในประเทศที่เจริญทั่วโลกเท่านั้นสืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์